เอาเร็วเร็วเร็ว
บอกชื่อนามสกุลดังๆค่ะ
ชื่อภาวิตราแสงคุณเมืองค่ะ
ปัญหาคือ
ปัญหาคือตอนนี้ทำงานงานการงานการเงินค่ะ
การงานการเงิน
เอาท่านเทวดาคิดว่ามีวิญญาณหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรอะไรขัดขวางหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยเงินนั่นหนอก็ติดขัด คงจะขจัดยากอยู่นะ หากนางนั้นไม่เร่งเพียรภาวนา นั่นแหละหนามันจะติดอีกยาวนาน
อ้าว ไม่มีกรรมแต่ว่าไม่ภาวนาไม่มีบุญ
ยังพูดไม่จบไง
ยังพูดไม่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เล่า
จบ
เอาต่อไปเชิญ
ใครบ้างไม่มีกรรมกันเล่าเอ่ย ถามนางเลยเห็นเด็กมาด้วยแล
เลี้ยงกุมาร
มีกุมารเจ้าค่ะ
อ่าไอ้กุมารนั่นแหละ กี่ดวง
ท่านเอ๋ยบอกก่อนนะ นางคนนี้
จ้า
ให้รู้ทีให้ไปนครพนม
ให้ไปนครพนม
คนนี้เหรอเป็นเป็นลูก พวกปู่พญานาคเหรอ อ่า เธอเคยไปมาป่ะ
เคยไปมาแล้วค่ะ
เคยไปไหว้มา
เคยไปไหว้มา
ไปขออะไรที่นั่นมา
ไปขอส่วนใหญ่จะขอเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ
ขอไปขอเรื่องงานที่นู่น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยงานทับถม ตัวแค่นี้ตายแน่มึงเอ๋ย
เอามาเลยค่ะเอามาเลย
ผอมแกงตาย
เตรียมตัวไว้เลย หากไปเลยบวงสรวงอีกที ให้รู้ทีมึงบรูม
อ่า
โอ้
โอ้ยต้องเกาะไว้หน่อยเว้ย
ต้องไปไหว้ปู่พญานาค
ใคร ใครอยากจะเกาะนี่
แต่ว่าต้องเอากุมารออก ถ้าไม่บอกเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้ ขัดขวางเหม็นโชเลยที ส่งมันทีไปเกิดนั่นแหละ
อ้าว กี่วันดีท่าน
ถามมันก่อนสิท่านเอ๋ย มันมีไว้เลยกี่องค์เล่า
กี่กูเอาไปกุมารกี่องค์
สามเจ้าค่ะ
โอ้โหมันเล่น
นับไปนับมาคือสามคือจะเป็นไอ้ไข่เหมือนเดิม ไอ้ไข่องค์แรกไปรับมาเองที่นคร
เออ
องค์ที่สองคือไปไปไปเช่ามา องค์ที่สามคืออ่าอาจารย์ให้มาเลยมีสามองค์
แล้วเมื่อไหร่ท่านถามเอ๋ย เมื่อไหร่นางเลยจะไปบวงสรวง เอ้ายังไม่จบเลยนะนี่
เอา
ฝากถามอีกทีนี่นั่น
อ้าวนครพนมจะไปเมื่อไหร่
นครพนมจะไปเมื่อไหร่ไป
จะไปบวงสรวงได้เมื่อไหร่
คิดช้าเดี๋ยวลดหดกันเลย คิดเลยเร็วๆเพิ่มพูน
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งไปวันที่สิบหกค่ะ
สิบหกเดือนนี้
สิบหกเดือนไหนท่านเอ๋ย
สิบหกเดือนนี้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 เจ้าค่ะเดือนนี้เจ้าค่ะ
เดือนนี้เดือนนี้อ่ารีบ
จัดเลยเดี๋ยวมีกุศล เดี๋ยวมีแห่นางรำพรตน นี่แหละหนอเป็นของเขาท่านเอ๋ย
เดี๋ยวเธอก็จะได้บุญจากที่นั่น เขาถึงถามเธอเข้าใจเปล่าเธอจะได้โชคจากที่นู่นเข้าใจยัง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ้าว ทีนี้ไปแล้วก็กลับมากี่วัน ไม่เธอไปนครพนม
อ๋อหนูเหรอไป
ต้องสามวัน
ก็ประมาณสามวันค่ะ
ไปแค่สามวันทำไปไหว้ไปกราบทุกอย่างเรียบร้อยโดยตรงงานนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลับมาทีนี้
ค่ะ
กุมารสาม
เจ้าค่ะ
เธอจะเคลียร์เขายังไง
อ๋อเขาจะให้เคลียร์ยังไงเหรอคะ
จะให้เคลียร์ยังไงอ่าคือถ้ากุมารอยู่แล้วไม่ work ไม่รวยก็แยกกันดีกว่า
ใช่แยกดีกว่าเจ้าค่ะ
ส่งไปเกิดดีกว่าท่าน
อาส่งไม่เกิด
อย่าเก็บไว้มันเปลืองข้าวสาร
อ่าเพราะว่ามันไม่ทำประโยชน์แล้วนี่ ยอดขายตก
ใช่เจ้าค่ะ
เชิญมันออก <laughs> ตามนี้
ค่ะ
ไอ้ไข่มันไปไปเอายี่ห้อเข้ามาเสียหมดเลย
นั่งเครื่องบินไปเอาด้วย
นั่งเครื่องบินไปเอาถึงที่
ไปเอาถึงที่เลย
ไปเอาถึงที่
โอ้แย่เลยเว้ย
ได้กุมารมา ได้กุมารมา
เอาสรุปแล้วไม่ใช่พี่ไข่แท้จริงใช่ไหม
ไม่ใช่ท่านเอ๋ย ใช่เลยคงไม่ว่ากล่าวขาน ได้ดวงวิญญาณมาร่วมกัน
เพราะพี่
นั่นแหละนะจึงไม่เคลือบแคลง
พี่ไข่ของแท้เนี่ยเขามีแต่ลุ่งเข้าใจเปล่า ถ้ามาแล้วลุ่งแล้วก็ลิ่งนะ ไม่ใช่เลย เพราะพี่ไข่เขาไม่เสียยี่ห้อหรอก แล้วถ้าเราไหว้ดีทำดีนะเขามีพลังเยอะนะพี่ไข่เขาไม่ได้ของปลอม แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะได้ของแท้มาหรือเปล่าอาเป็นว่าไม่ใช่ไข่แล้วกัน
ค่ะต้องทำยังไงเจ้าคะ
กี่วันสำหรับสามดวงวิญญาณเด็กน้อยนี้
ท่านเอ๋ยถ้าให้เอ่ยออกมา คงสามสิบวันหนานั่นแหละ
คือ
บุญตรงนี้จะหนุนด้วยแหละท่าน ให้ประสบผลสำเร็จกันด้วยเอ๋
อ้าว
ย
ชีวิตเธอจะดีขึ้นด้วยไม่งั้นตะกี้มามันก็แบบดำดำมืดมืดแล้วก็แห้งแห้งเหี่ยวเหี่ยววิญญาณเด็กมันก็ไม่ค่อยจะ
ค่ะ
work เท่าไหร่เธอก็ไม่ได้ไหว้มันด้วยใช่ไหม
ก็สวดมนต์ก็แผ่บุญให้อยู่ค่ะ
ให้มันกินแต่มนต์ไม่ให้กินข้าว
ก็มีขนมน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาที่เขาไหว้กันอ่ะไม่ไม่ได้ทุกวันค่ะแต่ว่าจะไหว้คือวันโกนอย่างเงี้ยค่ะ
มีอยู่ทุกวัน โอ้มันมันหิวตายมันมันไม่ชอบเธอหรอก
นี่แหละค่ะไม่ใช่
มันหิวตายแล้วเอาเป็นว่า เอาเป็นให้ไปเอาไปเลย
แล้วหนูไปเมื่อไหร่เนี่ยหลวงตานั่งรอตั้งนานแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆจะมาเมื่อไหร่
ชื่อเพชรละกันนะง่ายๆอ่ะ
เอาเอาจดรีบๆเลย
ไปเลยเลย
ขี้เกียจรำคาญใช่ไหม
เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวนครพนมกับเขา
ผู้ชาย
เออเออ
ก่อน
ผู้ชายผู้หญิง
เออจะไปด้วยเหรอ
เอาไปชีก็ยังไม่ได้มา
จะไปด้วย
เออ
ป่วยเลยไปกับเขาก่อน
เออเออเออไปก่อนไปก่อน ไอ้เพชรแล้วอะไรอีก
อ่าชื่อเพชรชื่อนินแล้วก็ชื่อทองดาดีกว่า
นิน
ทองดา นิน
ทองดา
เพชรอ้าวสามคนตามนี้
ผู้ชายหมดเลยป่ะคะ
ครับ
เอา
ผู้ชาย
กินอะไรสามคนรวมไปเลย
กินอะไรเหรอ
อืม
โอ้ยจกส้มตำมันสิมันอร่อยอะหลอนตาจกส้มตำกุ้งย่างปลาเผาอ่ะ
อ่าส้มตำแล้วอะไรอีก โอ้โหเวอร์เปล่า
ถู อ้าว
อ่าอ่าว่าไปว่าไปก่อน
กินกุ้งของตาบอกเวอร์ แล้วกินอะไรไม่เวอร์อะ
ปลาเผาเหรอมันไปกินยังไงอ่ะ
อ้าวปลาเผาก็กินไงกินปลาเผามันอร่อยหลวงตาไม่รู้จักเหรอ ก็กินไงก็กินเหมือนเขากินกันอะกินยังไงอะหนูก็ไม่รู้ก็อยากใส่ปากเนี่ย
ไม่มันโอ้โหมันเวอร์เปล่าเนี่ยอ่ะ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 หยวนหยวนไป
ปลาเผาตัวละร้อยกว่าบาทหลวงตาบอกว่าเวอร์โอเคงั้นหนูไปกินห้างกิน KFC เลยดีกว่างั้นน่ะ
อ่ะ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 ไม่รู้มันนึกว่าอยู่ในภัตตาคารปลาเผา
ส้มตำกุ้งย่างปลาเผา
เดี๋ยว KFC ไม่เข้ากัน
มันจะต้องแบบ หรูหราหน่อย อ่าตามนี้เลย
แต่ไก่ย่างมันเข้านะ
อ่าอ่า
ส้มตำปลาเผาไก่ย่างนะ
ไก่ย่าง
เออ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 
ตำซั่วตำนัวมาหมดอะอุ้ย
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลอะ
น้ำลายไหลอย่าพูด
อืม
อ่ะอาหารแล้ว ขนมนมเนย
ขนม
ครับ
เอาอะไรขนม
ขนมเหรอ
อืม
วะไม่ค่อยจะเรื่องมากกินบ่อยๆ มันก็ยังว่าเก็บเหงือก
เบื่อ
มันเหงือกพองหมดอะกินบ่อยๆอะก็อย่าไปกินมันเลยอะ
เอาไม่กินก็ได้
ไม่เอาขนม
กินน้ำปงน้ำปั่นกินอะไรที่มันเนี่ยนี่กินผลไม้ดีกว่าเลยตา
เอาน้ำปั่นไปเลยจบทีเดียว อ่าน้ำผลไม้
ดีต่อสุขภาพนะ
อ่าเออเออเออ
เออกินแอปเปิ้ลอย่างเงี้ย
อ่าโอเคโอเคทำไมมันผอมขนาดนี้เนี่ย
เออกินสาลี่อย่างเงี้ย ฮะ
มันผอมเพราะอะไร
พร้อมเหรอ
เออ
พร้อมพร้อมเพราะว่าเลือดลมไม่สูบฉีดเขาเครียดนะหลวงตาเครียดเยอะคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่คิดแต่รวยคิดแต่จะเอาคิดแต่คิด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 เลยผอมเลย
อ๋อเหรอ เครียดเหรอ อ๋อ
ดูจากพวกหนูอ้วนดูไม่ต้องคิดอะไรหรอกกินอย่างเดียว
เออเหรอ อ๋อมันคิดอย่างเดียว
คนมันคิดมากมันจะผอมนะคนคิดเยอะนะ
เออเออเออ
คิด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 กินก็กินมันยังมันยัง
คิดหรือเปล่า คิด
คิดถามหนูไม่ถามว่าทำไมก็หนูแหนมาคิด คิดเยอะ
อ๋อ เหรอ
คิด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 
ไม่มีอะไรก็คิด เออ
อยู่ว่างๆก็คิด
ว่างไม่ได้ว่างเป็นคิด
กินก็คิด
อ้าว
คิดเยอะ
เสื้อผ้าเร็ว
เสื้อผ้าเหรอหลวงตาเอาชุดไทยกุมารดีกว่าสวยดีแวบวับแวมแวมเลย
อ่าสามเลย จัดเลยสามชุดเด็กตามนี้
จะเกิดไปเป็นนักพากย์หนังเลยล่ะ
เอา
วันนี้เล่นจะนำเสนอ
เอาละอ่ะอ่ะอ่ะ
หนังผ
เอาเดี๋ยวก่อนเอาปล่อยสัตว์ปล่อยสัตว์ก่อน
ี ปล่อยสัตว์ปล่อยครับ
เอาอะไรลูก
อะไรที่มันเจริญรุ่งเรืองแล้วไปได้ไกลของตาปลาไหลเหรอ
เอาปลาไหลก็ได้
ปลาไหล
กี่ตัว
ปลาไหลก็ได้ปลาไหลคนละสองตัวก็ได้หลวงตา
ปลาไหลสองแล้วอะไรอีก
โอ้แต่ยังว่านะนะปลาไหลก็ไม่เก่งเท่ากบนะหลวงตานะ
เออ
แต่กบก็เป็นเหยื่อของงูก็ไม่ดีเหมือนกันแน่แต่ปลาไหลก็ยังดีก็ชอนชัยอยู่ในโคลนในตมได้นะหลวงตาเนาะ
เออ
เอาปลาไหลแล้วกันโอเคเอาปลาไหลกบไม่เอาแล้วกัน
เอาแค่ปลาไหลสองตัวพอ
ปลาไหลหกตัว
หกตัวอ่ะอ่ะอ่ะคนละสองตามนี้
สามคน
แต่ว่าปลาไหลไม่ใช่ตัวเท่านิ้วก้อยนะ
อ่านิ้วนาง
มันต้องโตขึ้นมาหน่อย
อ่าตัว
เอาตัวใหญ่
มีการพัฒนา
อ่าตัวใหญ่หน่อย
ต้องไปซื้อตลาดอะ
หน่อยหลวงตา
อ่าอ่าอ่าให้ดูมันแข็งแรงหน่อย
ตลาดอะมันจะเยอะกว่า
อ้าวปลาไหลสัตว์จัดไปแล้วแล้วก็สังฆทานหนึ่งชุด แล้วเสื้อผ้ามีแล้ว
บวชเมื่อไหร่
ดอกไม้ธูปเทียนสามชุด
บวชเมื่อไหร่
และเมื่อไหร่ เออ
ถ้าบวชคือสิบห้ามกราค่ะ
แล้วเธอจะไปสิบหก
ไม่ใช่ค่ะ หนูไปหนูไปเดือนนี้
แต่เดือนหน้าบวชเดือนหน้าเจอกันไปเที่ยวนครพนมก่อน
ขอบคุณครับ
สาธุไปได้เลย
แต่เราจะเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะทำเสร็จแล้ว
จบ
ไปเลยเหรอ
ไปเลยดิ
ผีไปยังอ่ะ
ไม่เดี๋ยวอะไรนะ
ผีไปหรือยัง
ผีมันไปก่อนแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไม่จับเธอไปต่อ
อ๋อ
ตาอย่าบอกมันนะว่าหนูอยู่ตรงเนี้ย
อ่าไปไปเดี๋ยวปู่คุ้มครองสาธุ
ตาหลวงตานะคะ
สาธุ สาธุ สาธุอาท่านเทวดามาแล้วอะไรต่อไป
อ่ารายต่อไปกรกนกพรค่ะ